เพราะว่าท่านประยุทธ์เองเนี่ยตอนนี้ที่ผมเข้าใจจากวงในนะ เพราะที่วงในเล่าให้ผมฟังเนี่ยประยุทธ์ไม่ยอมอะไรสักอย่างแล้วจะคุมดวงชะตาของตัวเอง ที่ฟังทุกอย่างแล้วนะครับจะมีการยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งกันใหม่หลังจากเดือนกรกฎาคมปีหน้านะพรรคการเมืองไทย ได้ประกาศออกมาแล้ว นะครับรายพรรคว่าใครจะเป็นตัวแทนของพรรคนั้น เพื่อจะเป็นนายกรัฐมนตรี พรรคไทยสร้างไทยก็ได้แต่งตั้ง คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์พรรคกล้าก็ได้แต่งตั้งคุณกรณ์จันติกะวณิก นะครับพรรคประชาธิปัตย์ก็คุณจุรินทร์ และอันใหญ่ครับแน่นอนพรรคพลังประชารัฐก็เสนอชื่อคุณประยุทธ์จันทร์โอชา หลายคนก็บอกว่าอ้าว ไหนเห็นบอกว่าคุณทอมบอกว่า ประยุทธ์กับพลังประชารัฐไม่คบกันแล้วไง การที่เสนอชื่อไม่ได้หมายความว่าถึงเวลาเลือกตั้งแล้ว นะครับชื่อคนนั้นจะถูกเสนอในภาวะนั้นเพราะว่าตอนนี้ที่เสนอชื่อคุณประยุทธ์ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้อะไรบัวไม่ช้ำอะไรนะเว้ย
บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น
บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะแต่เพราะว่าท่านประยุทธ์เองเนี่ยตอนนี้ที่ผมเข้าใจจากวงในนะพิจารณาอย่างสูงคือสองอย่างหนึ่ง ถ้าพลังประชารัฐจะให้เขามาเป็นตัวแทนพรรคอีกเนี่ยก็แปลว่าเขาต้องคุมพรรคพลังประชารัฐได้เต็มที่เลยไม่ใช่คนชื่อประวิตรวงษ์สุวรรณแล้ว หรืองั้นเขาก็จะตั้งพรรคเองเลย งั้นคำถามก็คือง่ายมากนะครับ ถ้าพรรคพลังประชารัฐจะอยากให้ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นตัวแทนของพรรคไปเป็นนายกเนี่ย คนชื่อประวิตรวงษ์สุวรรณก็ต้องยอมมอบอำนาจทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณประยุทธ์กับทีม เพราะที่วงในเล่าให้ผมฟังเนี่ยประยุทธ์ไม่ยอมอะไรสักอย่างแล้วจะคุมช่วงดวงชะตาของตัวเอง ไม่ให้ใครมาแทงหลังเขาเหมือนกับที่คุณธรรมนัสหรือคุณนฤมลนะครับพยายามทำเขางั้นก็ลองดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงสำหรับผมเหรอ ก็ดีใจนะว่ามี คุณหญิงสุดารัตน์นะครับหรือคุณกรณ์นะที่อาจจะเป็น potential candidate ไปข้างหน้า ก็ลองดู ที่ฟังทุกอย่างแล้วนะครับจะมีการยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งกันใหม่นะครับ หลังจากเดือนกรกฎาคมปีหน้านะ ก็ ลองดูนะครับ ถามว่าวันนี้มีข่าวลือออกมาว่า แล้วรัฐธรรมนูญที่บอกว่า นายกห้ามเป็นมากกว่าแปดปี จะ อยู่กับ จะมีความหมายกับท่านประยุทธ์หรือเปล่าเพราะท่านประยุทธ์ก็เคยได้เป็น นายกนะครับสมัยปฏิวัติแล้วก็มาถูกเลือกตั้งอีกสี่ปีแล้ว ผมตอบง่ายๆเลยครับ มันอยู่กับว่าคนที่เป็นเจ้านายคุณประยุทธ์อย่างแท้จริงเนี่ยอยากให้อยู่ต่อหรืออยากให้ไม่อยู่ต่อ ถ้าอยากให้คุณประยุทธ์ไม่อยู่ต่อและมีทางลงที่สวยงาม ก็ใช้กฎอันนี้ได้ว่าคุณเป็นมาแล้วสองเทอมก็ให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินออกมาว่าเป็นต่อยต่อไม่ได้ ถ้าคนที่เป็นเจ้านายคุณประยุทธ์ยังอยากให้เขาอยู่ต่อก็บอกว่าไม่เกี่ยว นะกฎหมายนี้มันเริ่มหลังจากคุณประยุทธ์ได้มีอำนาจแล้ว อันนี้ไม่ได้อยู่ในความคุมของประชาชนเลยครับมันอยู่ในความคุมของคนที่มีอำนาจในประเทศชาติจริงว่ายังอยากให้ประยุทธ์อยู่ต่อไหม นะครับแต่ถ้าเกิดถึงเวลาแล้วท่านประยุทธ์เองไม่อยากอยู่ต่อ หรือพวกเจ้านายของเขาทั้งหลายไม่อยากให้เขาอยู่ต่อผมก็เป็นการลงที่ดีสำหรับท่านประยุทธ์ หน้าไม่เสีย ลงจากหลังเสือได้ง่าย นะครับก็ลองดูกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากว่าสุดท้ายแล้ว ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินอันนี้ออกมายังไงก็รอดูกันนะครับถ้าตัดสินว่าท่านประยุทธ์ยังวิ่งเป็นนายกได้อยู่ ก็ค่อนข้างการันตีทำความสบายใจให้ประชาชนเลยครับว่า นายกคนหน้า ก็จะไม่เป็นคุณหญิงสุดารัตน์ก็จะไม่เป็นกรก็จะไม่เป็นคุณจุรินทร์นายกคราวหน้าก็จะเป็นคุณประยุทธ์เพราะสุดท้ายแล้วเสียงของประชาชนก็ไปเปลี่ยนสองร้อยห้าสิบสวไม่สำเร็จนะครับ งั้นให้เข้าใจการเมืองอย่างที่ผมวิเคราะห์ก่อนนะ